คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ แนะนำว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ยังคงอยู่กับ Dragon Tiger The Series นะคะ อ่ารอบที่แล้วนะคะ หนูจ๋าเล่นไปได้มาอยู่ สี่พัน นะคะ แล้วหนูจ๋าแอบไปเล่นเกมใหม่ที่เพิ่งมานะคะ หมดไปประมาณ แปดร้อย <laughs> แล้วเราต้องกลับมาทำแคมเปญนี้ให้จบนะคะ เราอยู่เหลืออยู่ที่ สามพันสองร้อย นะอะเราจะกดไปกันที่ สาม นาที เรามาดูว่าวันนี้เราจะได้กำไรเท่าไหร่ โอ้ยถือว่าดีอยู่นะ <laughs> มีแอบไปเล่นเกมอื่น แบบไปเล่นเกมใหม่ มันเพิ่งมีเกมใหม่มานะ อ่า เดี๋ยวหนูจะลงคลิป ให้ ว่าเกมใหม่คือเกมอะไรนะคะ อ่ะ มา นี่อ่ะ เข้ามาแบบปังๆ ปังปัวเอาหือ ไม่เข้าเลย อย่างที่เคยบอกไว้ตั้งแต่วันแรกนะคะ ที่เล่นไปวันนี้วันที่สามแล้วนะ อ่า เราทุนที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เราจะมาดูกันว่า อ่ะ เนี่ย เพิ่มเบ็ดหน่อยละ ว่า เราเล่นไปทั้งหมด สี่ วัน เราจะได้กำไรเท่าไหร่นะคะ นี่อ่ะ เอ้ย ไป ปึ้ง เบ็ดหนึ่งร้อยบาทแล้วนะ หนูจ๋าแบบ คือแบบมันเคี้ยวอ่ะ คือต้องเพิ่มเบ็ดอ่ะ ถ้าไม่เพิ่มเบ็ดแบบมันไม่แตกไง เออ เนี่ย เห็นไหม ปี สี่พันเก้า ไป เอ้ย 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 <laughs> เราจะอยู่กันแค่ที่ แค่ที่สามนาทีนะ เพราะว่าถ้าเลยสามนาทีแล้วแบบ เดี๋ยวมันจะเสีย เออ เราจะไม่เกินนี้นะคะ เฮ้ย ไปเลย คุณ เฮ้ย จะห้าพันแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย สองนาทีแล้ว ไปไปไปอีก ไปอีก อือหือ วันนี้คือแบบแตกดีมากอ่ะ เออ คลิปนี้หนูจ๋าเล่นประมาณช่วงเวลาสองทุ่มนะคะ ประมาณสองทุ่ม เออ ประมาณนี้ ค่ะ สองทุ่มของทุกๆวันอ่ะ เออ ที่ผ่านมา ห้าพันแล้วอ่ะ โอ้ นับถอยหลังเข้านาทีที่สามแล้วนะ ตอนนี้เบ็ดอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท คือไม่อยากกดต่อแล้วกลัวเสียตังค์ <laughs> เพราะเบ็ดหนึ่งร้อยอ่ะ โอ้เดี๋ยวลดลงไปแล้ว สี่พันแปดแล้ว สี่พันเจ็ดละ สี่พันหก สี่พันห้า ไม่แตก ไม่แตก สี่พันสี่ ฉันจะลดเบ็ดแล้วนะ สี่พันสาม มา มา สี่พันหนึ่ง อ่ะ วัดใจกันไปเลย สี่พัน อื้อหือ สิบครั้งเท่านั้นนะคะ หมดไปแล้วนะ จาก ห้าพัน เนี่ย นี่คือ คือ คือแบบความโลภนะคะ จุดจบของคนโลภ แต่ว่ายังไม่จบนะคะ ยังไม่สามนาทีนะ เดี๋ยวสามนาทีก่อนเราค่อยว่ากัน เราจะสรุปว่า สามนาทีเราวันนี้ได้เท่าไหร่นะคะ กับ Dragon Tiger อ่ะ ปัง สวยๆ ไปเลยจ้า อ่า ก็ได้อยู่ อ่า นะคะ ก็สามนาทีแล้วนะ ก็อีกสักนิดนึง หน่อยนึง เผื่อจะเข้า เป็นกำไรกำไรไปแบบปัวๆนะคะ เนี่ยค่ะ Dragon Tiger ของหนูจ๋าวันนี้กับ สาม นาทีและ bet ที่ หนึ่งร้อย บาท ได้กำไรมาแล้วนะคะ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบหก บาท ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ วันสุดท้ายของ The Series หนูจ๋ากับ Dragon Tiger สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ